สวัสดีค่ะ ใกล้วันที่ 17 แล้ววันนี้มีเลขเด็ดมาฝาก เปิดเลขเด็ดนักเสี่ยงโชคล้วงไข่กุมารสมบัติ วัดไผ่ล้อมบนบานไว้ถ้างวดนี้ปังเตรียมซื้อรถบังคับคันใหญ่มาแก้บน วันที่ 15 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมว่า มีสาธุชนเดินทางมาทำบุญกราบไหว้สรีระหลวงพ่อพูน อัตรโข เกจิอาจารย์ชื่อดังนครปฐมที่ละสังขารไปกว่า 20 ปี แต่สรีระท่านไม่เน่าเปื่อยบรรจุอยู่ในโลงแก้ว ตั้งอยู่หลังหนุมานออกศึกองค์ใหญ่ตั้งไว้ให้สาธุชนได้กราบไหว้ภายในศาลาใหญ่หลวงพ่อพูน นอกจากนี้ยังมีกุมารสมบัติที่อยู่คู่บารมีหลวงพ่อพูน มายาวนานกว่า 50 ปีหลวงพี่น้ำฝนได้อัญเชิญมาไว้ที่ด้านหน้าศาลาหลวงพ่อพูน ซึ่งถือเป็นกุมารชื่อดังมีผู้ได้รับโชคนำสิ่งของมาแก้บนจำนวนมาก สอบถามนางสุรีโรจนกิจการอายุ 43 ปีศิษยานุศิษย์ของวัดไผ่ล้อมเผยว่า ก่อนหน้านี้เคยมากราบไหว้ขอหลวงพ่อพูนและขอพระกุมารสมบัติ ซึ่งไปได้โชคลาภกลับไปทุกครั้ง ช่วงนี้ถือเป็นฤกษ์ดีเพิ่งผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ จึงมากราบขอพรหลวงพ่อพูนและขอล้วงลูกไข่ขอเลขเด็ดกับกุมารสมบัติ โดยล้วงไข่ในกล่องสมบัติ 3 ลูกได้หมายเลข 637 ตนเองถือว่าเป็นเลขเด็ดของรอบนี้หากถูกรางวัล ได้อธิษฐานบอกกล่าวกับกุมารสมบัติว่าถ้ารอบนี้ได้รางวัลใหญ่จะนำรถยนต์บังคับคันใหญ่มาแก้บนกับกุมารสมบัติ สาธุชนนักเสี่ยงโชคที่เดินทางมาขอพรขอโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดไผ่ล้อมนั้น หลังจากที่ได้กราบไหว้ขอหลวงพ่อพูนและขอโชคกุมารสมบัติแล้ว ต่างมุ่งหน้าไปที่แผงของแม่ค้าตั้งขายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยต่างหาเลขเด็ดของตนเองที่หามาได้หวังรวยกันทุกคน มารอลุ้นเลขเด็ดกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ